ในระหว่างที่สังคมไทยวิพากษ์เดี่ยว สเปเชียล ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์โดยโน้สอุดมแต้พานิชด้วยกระแสที่แตกออกเป็นสองฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาในเดี่ยวของคุณโน้ตแต่สิ่งที่เราต้องเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้คือยิ่งเป็นข่าวยิ่งฉาวเดี่ยวของเขาก็ยิ่งดังและสุดท้ายทุกคนก็กำลังหลงในกระแสนี้กระแสที่จริงๆแล้วเจ้าตัวต้องการให้เกิด
YWORLD
เชื่อหรือไม่ว่าการที่เราเกลียดใครบางคนหรือไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำบางครั้งก็อาจจะทำให้ความโด่งดังของเขาเพิ่มขึ้นได้ง่ายๆยกตัวอย่างเช่นนักการเมืองในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อรอบก่อนหน้าเราเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีทั้งๆที่มีคนไม่ชอบเขามากมายนั่นเป็นเพราะเขาเลือกที่จะทำนโยบายการตลาดแบบแหวกแนวที่ดูไม่เหมือนใครเขาเลือกที่จะแสดงความมั่นใจในตัวเองออกมามากจนเกินเบอร์จนมีทั้งคนที่ชื่นชอบหรือไม่ก็เกลียดเขาไปเลยนอกจากนั้นการที่เขาเชื่อในอะไรบางอย่างที่เป็นประเด็นทางสังคมด้วยค่ะถึงแม้คนส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับเขาก็ตามมันจะสร้างกระแสสังคมให้คนพูดถึงเขาตลอดเวลาและถ้ายิ่งไม่ได้มีคู่แข่งที่ต่อต้านความเห็นของเขาอย่างชัดเจนก็จะทำให้ทุกๆ ครั้งที่เขาพูดเขาจะยิ่งดังและมีคนให้ความสนใจเขามากขึ้นเรื่อยๆจนบางครั้งไม่สามารถจำชื่อคู่แข่งของเขาได้เลยก็มีค่ะและยิ่งมีคนเกลียดเขามากทำให้คนที่รักเขารู้สึกว่าต้องยิ่งสนับสนุนเขามากขึ้นไปอีกจนต้องออกมาลงคะแนนเสียงในขณะที่คนต่อต้านเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกที่รุนแรงพอที่จะต้องออกมาลงคะแนนต่อต้านเขาหรือถ้าออกมาลงคะแนนคะแนนเสียงก็อาจจะแตกไปยังคู่แข่งหลายๆรายแทนจนในที่สุดเขาจึงพลิกโผโพแทบทุกรายที่บอกว่าเขาไม่มีทางได้รับเลือกตั้งจนกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแบบที่หลายๆคนไม่คาดฝันค่ะเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นกับหนังเรื่อง The Hunger บน Netflix เช่นกันในขณะที่พ่อครัวคนช่างกินคอหนังและคอละครแทบจะออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันรีวิวหนังเรื่องนี้ไปในทางลบเสียเป็นส่วนใหญ่ซึ่งคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันคงทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครชมแต่เปล่าเลยนะคะมันกลับยิ่งทำให้หนังเรื่องนี้กลับได้รับความสนใจมากขึ้นไปอีกจนกลายเป็น Talk of the Town และคนกลับอยากรู้อยากเห็นว่าทำไมคนถึงไม่ชอบหนังเรื่องนี้กันนะจนต้องไปหาดูกันค่ะเช่นเช่นเดียวกันกับกรณีเดี่ยว สเปเชียล ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์โดยโน้สอุดมแต้พานิชที่เป็นข่าวก็ยิ่งดังและทำให้เดี่ยวของเขาทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในแพลตฟอร์ม Netflix ในช่วงที่ดราม่าแรงๆก่อตัวเดี่ยว สเปเชียล ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์เป็นเดี่ยวครั้งแรกที่แฟนๆไม่ต้องเสียเงินตีตั๋วเข้าไปชมเพราะคุณโน้สอุดมใช้วิธีจับไมค์ลงจอให้ชมผ่านแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง Netflix ที่เปิดตัวไปเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาภายหลังจากการเปิดตัวและหลายคนได้รับชมกันไปแล้วนั้นก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายโดยบางช่วงบางตอนที่พาดพิงถึงคำว่าพอเพียงเจ้าตัวได้พูดไว้ว่าได้พาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติแต่ก็ได้เรียนรู้ว่าอยู่ไม่ได้
กูเป็นคนไม่รู้จักพอ
กูอยู่ไม่ได้จริงๆ คือจริตกูไม่ใช่ กูไปดัดจริตเฉยๆ กูทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผัก อยากให้คนเห็น คือเราไม่ได้เป็นจริง ๆ เราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็น แล้วเราก็อยากจะเป็นแค่นั้นแหละ มึงมันไม่ง่ายเลย แล้วเราก็ไปเห่อตามพวกดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่ไปเนื้อออกปะเห็นเขาเกี่ยวข้าวใช่ปะอีดอกมันลงมาจากรถตู้
แน่นอนค่ะว่างานนี้ผู้ชมก็เสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย มีทั้งที่เห็นด้วยกับทุกคำพูดของคุณโน้สอุดม ส่วนอีกฝั่งที่มีผู้คนทั่วไปและคนดังระดับประเทศรวมไปถึงรัฐบาลไทย ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟนแซะจนเกินพอดี จนทำให้คุณโน้ตและเดี่ยวของเขากลายเป็นกระแสระดับชาติในรอบสัปดาห์ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อเข้าไปสำรวจใน Netflix ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาก็พบว่าเดี่ยวสเปเชียลซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์อยู่ใน list รายการทีวี สิบ อันดับสูงสุดในไทยวันนี้ ด้วยทะยานขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่คือความสำเร็จที่แม้จะถูกด่าแต่คุ้มค่าเสมอ และเรื่องแบบนี้วันเวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะหายไปตามสายลม จนกว่าจะพบกันใหม่ในเดี่ยวรอบหน้า
YWORLD.